ขอมือมันได้
ขอมาขอขอมือหน่อยไหม
มันก็อยากว่ามีมีบทบาทเด้
ขอมือหน่อยไหม
บักเหนียวน่ะมันก็อยากมีบทบาทแต่ว่าบทบาทเอ้ยเพียได้วะ
โอ้ย เอาตีขึ้นป่ะ
มันมันสิเศร้าโง่แล้วหมาตัวนี้นะอีหลีเบื้องหน้ามันเนี่ย
เฮ้ยเจ้าโง่แล้วป่ะ
ทำเอาแล้วอีหลีเบื้องหน้ามันมันจริงจังมันเริ่มจริงจังกับชีวิตแล้ว
ฮะ เอาขอมือขอมือขอมือ
มันสิเศร้าโง่แล้ว
จริง
อีหลีเบื้องหน้านั่นน่ะเห็นว่ามันเริ่มจะจริงจังนะ
มาขอ
มันสิเศร้าโง่แล้ว
ขออีกข้างหนึ่งอีกข้างอีกทีเดียว
คุยคุยกันแล้วว่าสิเศร้าโง่
ทีเดียวเลยทีเดียวทีเดียวทีเดียว
มันสิสลาดแล้ว
ทีเดียวจะเลิกวงแหวนเลย
เออมันสิมีชี
หนูจะหายโง่แล้วอึ๊บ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 
เออ จะจะจะเฮ้ย
ยกขึ้นมา
อืม มันจะหายโง่แล้วอีหลีล่องไงเบิ่ง
เออ
นี่เห็นบ่โคตรเก่งนี่
เก่งมากเก่งมาก
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเร็วๆสลัดแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์เร็วๆฉลาดแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราก็ทำได้นะ
เอาข้างนี้ไหม ต่อไปเอาข้างนี้ ขอมือ
<laughs> ลูกกันมา
ลุกขึ้นมาบอก
เออ
ไหนไหนขอขอมือ
ก็อย่าว่ามันก็เฮ็ดได้กูก็เฮ็ดได้คือกันไม่เราทำได้มากกว่า
ไปมึงขอมันดูมันบ่อยกูเมื่อกี้เนี่ย
อ้วนขอมือหน่อย
มามาเราทำได้นะนี่เราทำได้เราก็เฮ็ดได้คือกันเรา
เอ๊ะ
เอาอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเอา
ทำได้ พวกเราไม่โง่นะ เราไม่โง่
อีกข้างหนึ่งอ่ะ
นี่เฮ้ยเลี้ยงคิ้วแล้วนะเฮ้ย
เอาอีกข้างหนึ่ง
นี่เฮ้ยอย่ามาหาลัดคิ้วไปล่ะ
อุ้ยไฟดูด
มึงไปขอมันดูเอา
อืม
มึงไปขอมึงไปขอมันนี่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 
อืมอ่ะโอ้โหโอ้ทำอะไรนะ <laughs> บุ้ยมีสไลด์ถอยหลังอีกบุ้ยเชื่อทายากนะ
จริงจังกับชีวิต
อุ้ยจริงจังกับมันเริ่มจะจริงจังกับชีวิต
มันจะหายโง่แล้วเอามามามา
ชีวิตเลย อ่า เออมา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 
มาเร็วๆ
ไป ไปข้างนอกละซุ่มนั่น นี่นะครับคือ คือข้าวเหนียวตอนนี้เขาจะหายโง่แล้ว <laughs>
มาเลยเจ้า
ใครรู้ตัวว่าฉลาดเข้ามาข้างในแล้วใครรู้ตัวว่าฉลาดเข้ามาข้างในแล้วเฮ้ยกูละผู้แรกวะเฮ้ยกูฉลาดเออผมจะหายโง่แล้วผมฉลาดต่อย
ยากมาแล้ว ฉลาด
ต่อยต่อยมาเร็วๆเออมาแล้วพ่อหนุ่มฉลาดเร็วอ่ะนั่งลงพ่อหนุ่มฉลาดนั่งลงทีนี้ เร็วๆเร็ว
นั่งลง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 
นั่งลงนั่งลง
เออบิกี่ขากันอ่ะนั่งทีนี้
นั่งนั่งสวยก็นั่ง
หนูก็นั่งหนูก็นั่ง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 
นั่งทีนี้ นั่งนั่งทีนี้นั่งทีนี้เออ
นั่งเออ
เอาขอมือหน่อยเร็ว
อ่ะเสือขอมืออ่าลูกทำตามทีนี้
ขอมือหน่อย
อ่ะทำตาม
ขอมือหน่อย
เร็วๆเราจะหายแล้ว
เร็ว
เราจะหายแล้วไม่มีใครบูลลี่เราได้แล้วนอกจากคนในครอบครัวเราเอง <laughs> ฮึบฮึบฮึบจะฮึบเออเก่งแล้วฉลาดจังเลยเราจะไม่ปีนบ้านแล้วนะเราจะทำตัวดีๆแล้วนะเราจะไม่กัดพ่อแล้วนะ
อ้าวอีกรอบนึงอ่ะขอมือหน่อย
เออเจอก็ อึ๊ด
ขอมือหน่อย
เห็นหนามันไหม
เดี๋ยวพาไปอยู่วัดเร็ว ขอมือเร็ว ให้มือเดี๋ยวพาไปวัด
<laughs> หนาแม่ง
นี่เงินนี่
หนาโคตรซิมเบเลยบักเข้มเบะ
เร็ว
เฮ้ยจะมาเออ
นี่เนี่ย
จะมาเออหายแล้วในที่สุดใน
เออ
ในเมื่อข้าวเหนียวหายโง่แล้วบักข้าวเจ้ายังโง่อยู่เลยมึงมาหมาโง่สองตัวอยู่ข้างนอกมึง
ที่สุด ปึ๊ก
เฮ้ยไอ้หมาโง่
ฉลาดแล้วอันนี้ข้าวเหนียวเริ่มฉลาดแล้วนะครับอ่ะฉลาดแล้วออกบ้านไล่ ต่อย ต่อยย่างไปหาเรื่องพอได้จังหน่อย